สวัสดีครับยูยูเทรดเดอร์จาก UU School Trading ครับคลิปนี้จะแนะนำวิธีการใช้ MGS Trade 1.4.8 นะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เทรด3โบกนะครับก็คือ IQ Option นะครับ 8x Trade Exnova นะครับเทรดได้ทีละโบกนะครับและเทรดได้ทีละคู่ด้วยนะข้อจำกัดมันค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยววันนี้จะทดสอบทั้ง3โบกเลยนะครับว่ามันเทรดได้จริงหรือเปล่านะครับ อาจจะเทรดสักโบกละ5ออเดอร์นะครับแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับเพื่อนๆเทรดเดอร์สามารถที่จะทำการคลิกลิงก์ใต้คลิปนะครับเพื่อที่จะดาวน์โหลดโปรแกรมไปใช้งานได้เลยนะครับ มันจะมีอยู่ เริ่มต้นเนี่ยมันจะมีอยู่ไฟล์2ไฟล์นะครับก็คือ user pass all กับ trade setting นะครับแล้วก็ MGS Trade 1.4.8 นะครับ มันจะมีอยู่3ไฟล์เนี่ยที่เราจำเป็นจะต้องทำการกรอกข้อมูลนะครับมาเริ่มที่ user pass all ก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับถ้าเราจะเทรด IQ Option นะครับเพื่อนๆเทรดเดอร์ก็ copy IQ Option มาวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่อีเมลเข้าไปนะครับนี่ผม sample อีเมลไว้ใส่เข้าไปนะ ต้องเป็นโบก IQ Option นะสมมติเฉยๆนะตรงนี้นี่เราใส่ไป password ใส่เข้าไปกด save นะครับนี่จบสำหรับ IQ Option ถ้าเราจะเทรด Exnova เราก็ copy Exnova มาใส่ไว้ตรงนี้นะครับนี่ จะเทรด 8x Trade ก็เอา 8x Trade มาวางไว้ตรงนี้ ของใครของมันนะครับความหมายก็คืออีเมลของ 8x Trade ก็ 8x Trade นะฮะ อีเมลของ IQ Option ก็อีเมลของ IQ Option นะครับอีเมลของ Exnova ก็ Exnova นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มที่ IQ Option ให้เพื่อนๆเทรดเดอร์ดูก่อนนะครับเซฟไป กดปิดนะครับจากนั้นเสร็จปุ๊บเปิด Trade Setting ขึ้นมานะครับ ผมจะเทรดแบบ Blitz นะครับเร็วนะครับแล้วก็จะเทรดสัก5ออเดอร์ก็แล้วกันนะครับเอาง่ายๆเลยนะนี่5ออเดอร์แล้วก็Money Management แบบ Win Loss Martingale นะครับแล้วก็ตั้งค่าแบบชนะทบไปที่3ทบนะครับแล้วก็แพ้ เอา4ไปเลยนะครับเราเทรด5อยู่แล้วนะมันยังไงมันครอบคลุมอยู่แล้วนะมันจบงานอยู่แล้วตัวคูณคือ 2.35 นะครับ โอเคนะทีนี้สัญญาณที่เราจะเทรดนะครับ Signal เอามาจากไหนนะครับก็มาจากการคำนวณของแท่งเทียนของ IQ Option นะครับเราเลือกเบอร์6นะครับ เบอร์6มัน set up อะไรบ้างเราก็ Ctrl F ดูนะครับเราจะเทรดด้วยสูตร 652 All in 1 นะครับแล้วก็คู่ที่เราจะใช้เทรดก็คือ EURUSD OTC นะครับ ใครเป็นมือใหม่แล้วฟังผมไม่เข้าใจนะครับท่านอาจจะใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับ Ctrl F ครับแล้วก็ เรามาเทรดที่แท่งเทียน15 วินาทีนะครับแล้วก็คำนวณ Big Order เท่ากับ 1 หมายความว่าอะไร หมายความว่าเจอสัญญาณที่เราตั้ง yes เนี่ย1อันก็เทรดเลยนะครับถ้าเราใส่เลข2เนี่ยมันต้อง yes 2อันพร้อมกันนะครับแต่เราใส่เลข1เจออะไรก็เทรดนะครับความหมายเป็นอย่างนี้นะคำนวณแท่งจบนะครับ แล้วสูตรเทรดมีอะไรบ้างนะครับเราก็ ตรงนี้นะครับนี่ผมจะ default ไว้เป็น2สูตรนะครับก็คือ fractal break นะครับ แล้วก็เป็นcandle แท่งเทียนตัด Bollinger Band นะครับขอบบนขอบล่างนะครับperiod 5นะฮะ ทำไมใช้ตัวนี้ล่ะมันเร็วนะครับไว้ทดสอบนะครับเอาไว้ทดสอบโปรแกรมเอาไว้ทดสอบการ การ คำนวณต่างๆนะครับ ถ้าเราจะใช้ period สูงๆเนี่ยมันไม่ทันนะมันคำนวณอะไรไม่ได้เลยล่ะครับเพื่อนๆเทรดเดอร์นะผมจำเป็นจะต้องใช้ period ต่ำนะครับแบบนี้นะ จากนั้นเสร็จปุ๊บมีอะไรอีก ผมจะเทรดที่ตั้งเวลาหมด 30 วินาทีนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะเทรดหมดเวลาเท่าไหร่ เปิดมาดูตรงนี้นะครับ เปิดมาที่ IQ Option เนี่ยนี่ ตรงนี้นี่เทรดแบบ Blitz ใช่ไหมฮะนี่ Blitz นะ Blitz BLITZ เนี่ย Blitz นะครับ แล้วก็เทรด 30 วินี่ ต่ำสุด เรามาตั้ง 5 วิตรงนี้มันไม่มีเทรดมันยังเทรดยังไงก็ไม่ได้นะเพื่อนๆเทรดเดอร์เนี่ยเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเช็คของเราเองนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องสนนะครับตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะมันเป็น minute นะมันเป็น 30 แล้วต้องเปลี่ยนเป็น 30 วิหรือเปล่าไม่จำเป็นนะเพื่อนๆเทรดเดอร์กรอกตัวเลขอย่างเดียวนะ เอาเฉพาะตัวเลขอย่างเดียวไอ้พวกนี้เป็นตัวแปรนะไอ้พวกนี้ตัวแปรนะอย่าเปลี่ยนมันนะครับ ไอ้ก่อนเครื่องหมายเท่ากับด้านหน้าเนี่ยอย่าเปลี่ยนเป็นเด็ดขาดนะครับ ถ้าเปลี่ยนไปเนี่ยมัน error เลยนะ โปรแกรมมันเป็นแบบมีความอ่อนไหวสูงสุดนะครับทีนี้เราก็เทรดไปตรงๆนะเทรด buy ก็เทรด sell ก็เทรดนะแล้วก็ไม่มีการสลับใดๆจากนั้นเสร็จปุ๊บเรากด save ไปนะครับ save เลย ปิดไปนะครับ ทีนี้เรากลับมาที่ user pass all ทีนี้เรากรอกอีเมลของเราใส่เข้าไปนะครับ ของผมนี่ทำเตรียมเอาไว้แบบนี้นี่เพื่อนเทรดเดอร์นะทำแบบผมก็ได้นี่ง่ายๆนะผมก็ก๊อปปี้ผมมานะครับ ทีนี้ผมก็เอาวางไว้ตรงนี้นี่ IQ Option ทีนี้ผมก็จะทำการ ลบอันนี้ออกลบอันนี้ออกนี่ลบอันนี้ออกนะ แล้วผมก็จะทำการลบคำว่า IQ Option ออก ตอนนี้ผมจะเทรด IQ Option นะ ผมทำของผมไว้นะ เอาง่ายๆนะ save ปุ๊บทีนี้เราก็ทำการดับเบิลคลิกเลย run เลยนะครับ อย่า error เป็นพอนะครับถ้า error นี่มันต้องกลับไปทำใหม่นะผมนี่ต้องกลับไปทำใหม่ เพิ่งทำเสร็จเมื่อสักครู่นะครับ หลังจากที่กลับมาจากต่างจังหวัดเราก็ มาทดลองบอร์ดกันเลยนะครับ จะเป็นการไม่เสียเวลา ลุยกันเลย บุ๊บเข้าไปกด enter นะครับ ตรงนี้นะ ทีนี้เราเลือกนี่เห็นไหมใครที่เป็นสมาชิกของ MGS Trade เนี่ยท่านสามารถที่จะทำการเลือกบัญชีได้แล้วเนี่ย แต่ถ้าท่านไม่ได้เป็นสมาชิกของ MGS Trade MGS Trade ต้องสมัครยังไงเอาเดี๋ยวเบรกนิดนึงนะเพื่อนๆเทรดเดอร์ก็ นี่ตรงนี้นี่ใบสมัครใช้งาน MGS Trade ดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ Copy อันนี้นะครับ แล้วเราก็มาที่ตัว นี่วางปุ๊บกด enter เข้าไปจะเป็นฟอร์มให้เรากรอกนะครับนี่เราก็กรอกอีเมลนามสกุล Line ID หรือ Telegram ก็ได้นะครับ ติดต่อเข้ามาเลยครับวันเดือนปีที่จะวันเดือนปีวันนี้นะสมัครเป็นสมาชิกใหม่หรือต่ออายุสมาชิกนะครับ B C E ก็ว่ากันไปนะ A นี่มีเงื่อนไขนะ A เนี่ยเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่หมายความว่ายังไงหมายความว่า เปิดบัญชีเทรดใหม่กิ๊กๆเลยนะนี่มันจะดีนะแต่ถ้าเราเปิดบัญชีมาแล้ว1ปี2ปี3ปี3เดือน 1 วัน 2 วัน 3 วันเนี่ยมันต้องแล้วเรายืนยันตัวตนกับโบรกไปแล้วเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมาเนี่ยเลือก BCDE เนี่ยนะครับเลือกเอานะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้ฟรีทำยังไงเราก็ต้องกด A นะเราต้องไปลบบัญชีเดิมออกนะครับแล้วสมัครใหม่จากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็อ่านความเสี่ยงต่างๆนะครับเพื่อนๆเทรดเดอร์ความเสี่ยงนี้ท่านต้องรับผิดชอบตัวของท่านเองนะ ข้าพเจ้ายอมรับความเสี่ยงนะจากนั้นเสร็จปุ๊บเพิ่มไฟล์เข้ามานะครับไม่การันตีความสำเร็จนะครับบอกเอาไว้ตรงๆตรงนี้เลยนะ บอทเอาไว้สำหรับแก้ปัญหาหัวร้อนนะครับแก้วินัยนะเอามาแก้2เรื่องนะครับ แต่ไม่ได้แก้เรื่องว่าท่านจะเทรดแล้วกำไรนะอันนี้ไม่แก้นะแต่เอามาแก้ให้ท่าน2เรื่องนะครับก็คือหัวร้อนนะครับแล้วก็วินัยแค่นี้เองนะครับปิดไปนะครับ ปิดไป ทีนี้เราก็กลับมาที่ตัวโปรแกรม run นะครับเลือกเบอร์ที่2นะครับ demo ไปก่อนเลยนะครับจากนั้นเสร็จปุ๊บกด enter ครับ รอครับรอ เราจะเทรดเท่าไหร่เมื่อกี้5นะครับ5หรือเปล่า จำไม่ได้นะเราเปิดกลับไปดูนะเราจะเทรด5หรือเปล่า5ออเดอร์นะ อันแรกเลย บิดด้วยนะโอเค5ออเดอร์ครับ เอาเร็วๆนะครับ บึ๊บบับบึ๊บบับกันไปเลยนะครับ ในระหว่างที่เรา run ถ้าเป็นบอท auto click นี่เรามาเลื่อนเมาส์งี้ไม่ได้นะเราเป็นผู้ชมอย่างเดียวนะเราเป็นผู้ชมนะแก้อะไรก็ไม่ได้ เอาเข้าออเดอร์ไปแล้วครับนู่นไปแล้วครับโอ้ไปแล้ว IQ Option มาแล้วครับ ถ้าเป็น auto click เนี่ยเราใช้เมาส์งี้ไม่ได้นะเมาส์มันจะไปที่ตัวโปรแกรมนะเราจะใช้เมาส์ในการคลิก แต่ถ้าเป็น MGS Trade เนี่ยก็คือเราใช้เมาส์ได้นะโปรแกรมทำงานเบื้องหลังนะเราคำนวณ จากตัว API นะครับ เวอร์ชัน 1.4.8 นะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับและคาดว่าน่าจะเป็นเวอร์ชันสุดท้ายสำหรับการใช้งานแบบคอนโซลนะครับ ส่วนใครที่อยากจะใช้งาน ก็ดาวน์โหลด คลิกลิงก์ใต้คลิปดาวน์โหลดไปทดลองใช้งานได้เลยนะครับจบเรียบร้อยนะครับ1ออเดอร์ครับเมื่อกี้มัน 1.89 นะตรงนี้โอ้คำนวณถูกต้องด้วยนะ 1.89 คือนี้นะครับเนี่ยกำลังเทรดแล้วแพ้ด้วยนะอันนี้5ออเดอร์ครับ ง่ายๆเร็วๆนะครับ รอกันสักครู่นะครับว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับ แพ้ไปนะครับมาดูออเดอร์ที่3กันนะครับออเดอร์ที่3ต้องคูณด้วย 2.35 นะครับก็จะเทรดด้วย 2.35 นะครับ ไอ้ตัวเลขตัวนี้ไม่เกี่ยวนะเอาเมาส์เนี่ย ไม่เกี่ยวนะเพราะว่าไอ้พวกนี้เป็น auto click เดิมนะยังไม่ได้แก้ไข โปรแกรมเทรดของช่อง UU School Trading นะครับตอนนี้มีอยู่3โปรแกรมนะครับสำหรับ ตัว binary นะครับหรือ digital หรือ bit เนี่ยก็จะเป็น auto click นะครับแล้วก็ตัว MGS Trade MGS Trade จะใช้ API นะครับส่วน Auto Click เนี่ยก็คือ ก็จะรันก็จะมีเรื่องของ หน้าจอเข้ามาเกี่ยวเนี่ย resolution ต่างๆเนี่ย แล้วก็ EA นะครับสำหรับเทรด Forex นะครับก็ไม่รู้ว่ามีการใช้งานอยู่หรือเปล่านะครับมันใช้ได้ปกตินะเพื่อนๆเทรดเดอร์นะ โอเคครับถูกต้องนะครับ 2.35 นะครับแล้วก็ ต่อไปเราจะเทรดออเดอร์ที่4นะครับ ถ้าชนะ2ตาติดก็จบงานนะครับแต่ถ้าแพ้เราก็เทรดไปจนชนะตาสุดท้ายนะครับ มาลุ้นกันดู บอท เทรดนะครับก็เอามาแก้ปัญหาอยู่2ส่วนนะครับส่วนวินัยนะครับแล้วก็ส่วนของหัวร้อนนะ ส่วนจุดเข้าออเดอร์นะครับ ก็คือเราจำเป็นจะต้องเลือกของเราเองนะครับ เรายังไงก็ต้องเลือกนะครับ แพ้ไปนะครับออเดอร์สุดท้ายนะครับถ้าชนะจบงานนะครับถ้าแพ้เรามีสิทธิ์ที่จะเทรดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะชนะนะครับ ง่ายๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรสลับซับซ้อน เข้าออเดอร์มา แล้วก็ออกตลาดให้ไวนะครับ เพื่อนๆเทรดเดอร์จะสงสัยว่าเทรด1ดอลลาร์2ดอลลาร์มันจะรวยได้อย่างไรนะครับไม่รวยหรอกครับ มันต้อง all in นะ all in เราก็ต้องยอมรับความเสี่ยงนะครับ เราต้องยอมรับความเสี่ยงของเราเองนะครับ ไม่มีใครช่วยเราได้นะในกระบวนการเทรดตรงนี้ เพราะเงินอยู่ที่เรานะเงินอยู่ที่พอร์ตของเรานะ โอเคชนะไปนะถือว่าจบงานนะครับโอเคนี่ เห็นไหมฮะ คุณเทรดได้กำไร 2.18 จบแล้วนะครับโอเคนะต่อไปผมจะทดสอบ Xnova กันแล้วกันนะครับปิดไปนะครับ ทีนี้เปิด Xnova ขึ้นมา แล้วเราก็กลับมาที่ MGS นะครับแล้วก็เปิดขึ้นมานะครับเมื่อกี้ผมทำ user ตรงนี้นี่ของผม Xnova นะครับ copy มานะครับแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้นะครับนี่วางไว้เลยนะครับแล้วก็ลบของเดิมออกนี่ แล้วก็ใส่ Xnova ไปนะแล้วก็จัดการงานของเราให้ง่ายนะ ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนนะครับขึ้นมาใหม่ รันขึ้นมาใหม่ ปิดตรงนี้ไป กด Enter ครับ ปึ๊บโอ้เห็นไหมฮะนี่ใครเป็นสมาชิกของ MGS Trade เนี่ยเป็นครั้งเดียวใช้ได้3โบกไปเลยนะครับโอ้ยลดแล้วลดอีก กด Enter ครับ แล้วก็กด Enter อีกทีหนึ่งครับรันโปรแกรมไป อย่าลืมนะครับ ตัวบอทมาช่วยใน การเทรดของเราก็คือมาแก้ปัญหาเรื่อง วินัยกับ หัวร้อนนะครับ แล้วก็ Money Management ด้วยนี่เข้ามาแล้วนะครับตอนนี้เทรด 8x เทรดเรียบร้อยแล้วเอ้ยขออภัยผู้ผิด Xnova ครับ สงสัยจะนอนน้อยหรือเปล่า เอา run กันดูนะครับ5ออเดอร์ครับ ฝนก็ตกนะครับเนี่ยExnova นะครับ ชนะโอ้โหเหลือเชื่อนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับOTC เนี่ย OTC คืออะไรนะครับ OTC ก็คือ on the counter นะครับ แปลว่าอะไรอ่ะ ก็แปลว่าตลาดโบรกสร้างขึ้นมานะครับ แล้วคนเทรดล่ะก็เทรดก็สมาชิกเราเองนี่แหละครับสมาชิกของ Exnova นะครับในการเทรด ก็แสดงว่ามันคืออะไร ก็แสดงว่าถ้าเรามีกดขึ้นเนี่ย IQ Option ก็จะเขาเรียกว่าจะมี budget อยู่ก้อนหนึ่งเนี่ยตรงนี้นะ ตรงนี้ถ้าเราใช้บัญชีจริงเนี่ยตรงนี้เราสามารถเช็คได้ว่าเขา ในการเทรดรอบเนี้ยเขาจะ ตั้งงบเอาไว้เท่าไหร่จะประมาณ1,000 เหรียญ500 เหรียญอะไรพวกนี้นะครับ ต่อรอบนะต่อรอบ แพ้ไปนะครับเสมอ0%คือเสมอนะครับ นี่ กดลงอีกเท่าเดิมนะครับ อ้าวมันเสมอแล้วมันแพ้นี่0% เอ๊ะ แปลกนะครับExnova ไม่มีแพ้เหรอครับ โอ้ auto click auto click ของ Exnova ใช้ตรงนี้ไม่ได้นะครับ ตรงนี้เอาต้องไปแก้ auto click ใหม่โอเคไม่เป็นไรเป็นการบ้านของผมนะครับ8x ตัว Exnova เทรดไม่ได้นะเพื่อนๆเทรดเดอร์ auto click มันดันเป็น0 จุด0 ดอลลาร์นะครับ 0% เอ้าทำไมไม่แดงอ่ะ โอ้ แล้วเสมอคืออะไร โอเคนะครับ 8x ตัว auto click นะครับสงสัยต้องแก้ใหม่นะครับแก้ใหม่ เพราะว่ามันไม่มีสีแดงให้เราเช็คนะครับตรงนี้นะมันมีแต่สีเขียวกับสีขาวเทานะครับExnova เทรดไม่ได้เนาะแปลกดีจัง แปลก ไม่เหมือนเพื่อน แต่โปรแกรมเราคำนวณถูกต้องนะครับตรงนี้คำนวณถูกนะครับถูกต้องแล้วนะครับตรงนี้ นี่ ออเดอร์ที่5จบเรียบร้อยนะครับเรามีกำไรอยู่ 2.26 เหรียญนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับนี่โอเค จบงานไปนะครับสำหรับตัว Xnova นะครับ ต่อไปครับจะทดลอง 8x Trade ครับมาลุ้นไปพร้อมๆกัน 8x Trade เนี่ย ตอนที่ทำ API เนี่ยมันไม่เข้ากลุ่มนะครับไม่เข้ากลุ่มเพื่อนนะบอกไม่ถูกเหมือนกัน มันจะคล้ายๆกับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับตรงนี้เนาะ นี่มันต้องมีแดงเนี่ยถ้ามันแพ้มันต้องเป็นสีแดงแบบนี้นะฮะนี่ เมื่อกี้ Xnova เนี่ยมันเป็นสีเทานะเพราะฉะนั้นในการคลิกในการใช้บอท auto click เนี่ย เดี๋ยวผมต้องไปแก้ใหม่นะครับ แตกต่างซะละนะครับไม่เป็นไรนะครับเราก็แก้ไขกันไปต่อไปครับเดี๋ยวเราจะทดสอบ ตัว 8x Trade นะครับ8x Trade ผมก็ Copy ตัวนี้มานะครับ Copy มาแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ วางเลย แล้วก็ลบอันนี้ออกนะครับลบ อันนี้ของผมเดิมออกนี่แล้วก็ ลบคำว่า 8x Trade ออกนะครับ แล้วผมก็ขออนุญาตเปิดขึ้นมานะครับแล้วก็แก้ไขตรงนี้นิดนึงนะของผมมันไม่ได้แก้นะครับเพื่อนๆเทรดเดอร์ เซฟเข้าไป ปิดไปนะครับแล้วก็ รันโปรแกรมเลยนะครับเดี๋ยวเราจะ ทดสอบ 8x Trade กันอีก1โบกนะครับ5ออเดอร์นะครับ วันนี้ มัน คอมพิวเตอร์มันแปลกๆนะครับมัน เหมือนแรมไม่พอไงก็ไม่รู้นะ กด enter นะครับนี่ใครเป็นสมาชิกของ MGS Trade นะท่านจะได้เลือกนะเลือกเขาเรียกว่าเลือกบัญชีเทรดนะครับบัญชี demo บัญชีจริงบัญชีทัวร์นาเมนต์อะไรพวกนี้ได้หมดนะ กดเบอร์ 2 เข้าไปนะครับแล้วก็กด enter เข้าไป เรามาดู 8x Trade กันบ้างนะครับว่าจะเทรดได้หรือไม่นะครับ 8x Trade เนี่ยตอนทำ API เนี่ย ที่เราฟังเล่ายังไม่จบ ปัญหาก็คือว่ามันเชื่อมต่อยาก เชื่อมต่อยากแต่เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่ามันจะ หลุดไหมนะครับ กดขึ้นนะครับแต่กราฟลงโอเค ไม่ว่ากันนะครับเราใช้ Money Management เราเทรดแค่5ออเดอร์นะตามสุดท้ายต้องชนะนะครับ แพ้ไปนะครับตาแรกแพ้เลยนะครับโอ้โหนี่คนไม่ค่อยเทรดหรือยังไง กราฟมัน สับไปสับมาขนาดนี้ ออเดอร์ที่2ครับ เทรดด้วย เงิน 2.35 นะครับ แพ้อีกนะโอ้ นี่มันต้องเป็นแดงๆอย่างนี้นะเมื่อกี้ของ Exnova มันเป็นสีเทาขาวนะครับมันก็เลยหาไม่เจอนะเพื่อนๆเทรดเดอร์ที่เทรด auto click นะExnova เทรดไม่ได้นะครับเทรดได้2โบรกนะก็คือ IQ Option กับ 8x Trade นะครับ แต่ API เทรดได้ปกตินะครับMGS Trade เทรดได้ปกติ กดลงนะครับ เกิด gap ด้วยนะครับ แสดงว่ามีคนผลักราคาขึ้นไปด้านบนนะนี่ แต่ตอนปิดจะปิดลงกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่าไม่รู้นะ ปึ๊บ โอเคครับชนะไปนะครับ ต่อไปครับออเดอร์ที่4ครับโอ้แป๊บเดียวเองเนาะ แป๊บเดียว โอ้อย่างนี้มีโอกาสชนะนะครับ เกิดแกปสุดท้าย โอ้ โดนหลอกแล้วเรา16 วินะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ พลิกขึ้นไปไหม10 วิโอ้ไม่แบบนี้ไม่ทันแล้วนะครับแบบนี้ต้องยอมนะครับ ออเดอร์ที่4แพ้ไปนะครับต่อไปครับออเดอร์ที่5ชนะก็คือจบนะครับปิดงานไป กดลงโอ้ เบรกพอดีเลยหรือเปล่าเอาละนี่แบบนี้เราได้ลุ้นนะครับนี่ ตอนที่เราจะเทรดเนี่ยเทรดกดมือเนี่ยนะ1 2 3เบรกเบรกปุ๊บนี่ถ้าเกิดว่ามันชนเส้นเนี่ยเราสามารถที่จะย้อนกลับกดลงมาได้มีโอกาสชนะสูงนะ6 วิครับ ปึ๊บ2 1ปึ๊บโอเคครับเรียบร้อยนะครับจบงานไปนะครับสำหรับ 8x Trade นะครับ 2.49 นี่เห็นไหมฮะ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูข้อมูลนะครับ เมื่อกี้เราเทรด 3 อันใช่ไหมครับ3โบรกแรกนะครับ ก็คือ IQ Option นะครับ นี่เราก็มาดูข้อมูลนะครับ ใช้เวลา 4 นาทีเองนะครับ แล้วก็ชนะ 3 นะครับ แพ้ 2 win rate 60% นะครับ กำไรอยู่ที่ 2.18 เรียบร้อยไปนะครับ ต่อมาครับโบรกที่ 2 นะครับ 8x Trade ขออภัยพูดผิด Xnova นะครับพูดหลงไปหลงมา win rate อยู่ที่ 60% เหมือนกันนะครับ เท่ากับ IQ Option เลยนะครับ ก็คือชนะ 3 นะครับ แพ้ 2 นะครับกำไรอยู่ที่ 2.26 นะครับ ต่อไปครับ 8x Trade ครับโบรกสุดท้าย win rate อยู่ที่ 40%นะครับwin rate 40%นะครับ แล้วก็ ชนะไป 2 นะครับ แพ้ไป 3 กำไรอยู่ที่ 2.49 นะครับ เสี่ยงสูงกำไรสูงนะครับ นี่สังเกตว่า 8x Trade ได้กำไรสูงสุดนะครับ เราเทรดเพียงแค่ 5 ออเดอร์นะครับสำหรับทั้ง โบรก IQ Option 8x Trade แล้วก็ Xnova นะครับ สรุปนะครับเพื่อนๆเทรดเดอร์สามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้คลิป แล้วก็ทดลองได้ทั้ง 3 โบรกนะครับ ในการใช้งานก็ทดลอง demo กันก่อนให้เข้าใจนะครับ ก่อนที่จะเทรด run บัญชีจริง ส่วนท่านใดที่อยากจะ run บัญชีจริงจำเป็นจะต้องทำการสมัครนะครับ วิธีการสมัครเราก็มา Copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเปิดใน Google Chrome แล้วก็ นี่สมัครยอมรับความเสี่ยงกันก่อนนะครับ นี่ ก็เอกสารแนบไฟล์มาให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกท่านครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ